สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการกินกับโต๊สครับ ผมเลือกเมนูมานี่จาก KFC ฉลองครบรอบ 40 ปีนะครับผม ซื้อมาจาก ห้างห้างหนึ่งครับ ย่าน จุฬา <laughs> บอกงี้แล้วกัน นะครับ โอ้โห มีโดนัทด้วยครับเนี่ย โดนัทไก่เนี่ยนะ โอ้แต่ซอสไม่เหมือนนะ ซอสคนละแบบนะครับ อันทางขวานี่ Double Down คงมีหลายๆใครหลายๆคนเคยกินรู้จักมาก่อนแล้วแหละ นะครับ ผมกินโดนัทเลยไหม ว่าเป็นยังไง โดนัทจริงเนาะ นะจริงๆเลยอ่ะ แล้วก็ไก่เขานะครับ เป็นไก่เนี่ย แล้วมีโดนัทอีกชิ้นหนึ่งโอ้อยู่ข้างล่าง ซอสเข้มๆ มันเป็นคือเผ็ดๆเลยนะ อร่อยดีครับ เนี่ย Double Down ไก่บนไก่ล่าง แล้วก็มีชีสอยู่ตรงกลางมีซอสด้วยนะครับ ชีสแน่นมาก ไก่แน่นมากครับ ทั้งสองอย่าง อร่อยคนละสไตล์ แถม Chick and Cone ก็น่าลองไปลองกันได้ รวมถึงซอสพริก อันนี้ด้วย นี่อันนี้นี่ KFC Chili Sauce แล้วก็อีกแบบหนึ่งครับ Angry ขวดสีดำๆเผ็ดๆแรงๆนะครับชอบแบบไหนไปเลือกซื้อกันได้ เมนูที่ผมเลือกมาอย่างละ99 บาท นะครับ Chick and Cone เป็นยังไงจริงๆผมกินหมดแล้วนะขออภัยคุณผู้ชมด้วยแต่ว่าตัว ที่ใส่โคนยังอยู่นะครับ ก็คือตัวนี้ครับนี่ <laughs> ด้านหลังเป็นอย่างนี้ นี่ครับ โอ้โห Chick and Cone นะอันนี้ใส่ Chick and Cone ลองไปหาดูกันได้ว่า Chick and Cone หน้าตาเป็นยังไงนะครับผม โอเค ลองไปสนุกกันได้ครับ เป็นห้างแถวๆจุฬาเนอะ โอเคแล้วไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วกินกับโต๊สขอลาไปก่อนสวัสดีครับ